เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดกล่องบอนสีที่ได้ทำการสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์อีกแล้วนะครับ บอนสีต้นนี้นามว่าศิลาหุ้มทอง แต่เป็นศิลาหุ้มทองแผงเขียวนะครับ ในราคา 900 บาทรวมส่ง ราคานี้เมื่อประมาณต้นปี 2565 นะครับ เนื่องด้วยว่าเป็นคนชอบบอนสีศิลาหุ้มทองอยู่แล้ว แต่ราคาค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว เมื่อผมเห็นราคาบอนสีศิลาหุ้มทองแผงเขียวราคาถูกกว่าเยอะ ผมก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะเอฟมาเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไปเพื่อดูความสวยงามแล้วก็รอลุ้นให้มีลูกหลาน เผื่อลูกหลานจะมีการกัดสีแดงแบบต้นแม่บ้าง แอบมีความหวังเล็กๆนะครับ และคลิปนี้ถ่ายไว้เผื่อว่าจะเป็นตัวอย่างให้แก่ตัวเองและเพื่อนๆมือใหม่ที่จะขายต้นไม้ออนไลน์ ในการแพ็คส่งสินค้าบอนสีนะครับ เพื่อส่งให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย ดูแล้วเผื่อจะได้นำไปปรับใช้กันนะครับ การจัดส่งครั้งนี้ถูกจัดส่งมาในรูปแบบกล่อง เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วพบว่าน้องบอนสีของเราอยู่ในกล่องเก็บช้อนส้อมนะครับ หรือกล่องเก็บตะเกียบ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นร้านไหนส่งมาแบบนี้นะครับ เมื่อนำน้องออกมาแล้ว น้องบอนสีศิลาหุ้มทองแผงเขียวของเราอยู่ในสภาพดีมากเลยนะครับ กระถางถูกพันด้วยเทปกาวทั่วทั้งกระถาง เราจะค่อยๆทำการแกะออกนะครับ และกล่องเนี้ยครับ กล่องสวยเลยนะครับ สามารถนำไปใช้สอยอย่างอื่นได้ต่อเลยครับ บอนสีศิลาหุ้มทองแผงเขียว คำว่าศิลาแปลว่าหินหรือก้อนหิน และคำว่าหุ้มทองที่ถูกหุ้มทองไว้ คำว่าแผงเขียว คือดูแล้วพื้นสีใบยังเป็นสีเขียวนะครับ ไม่มีการกัดสี ซึ่งต่างจากศิลาหุ้มทองที่ไม่แผงเขียว ที่ว่าเมื่อโตเต็มวัยจะมีลักษณะใบใหญ่ มีสีแดงอมชมพูกัดทั่วทั้งใบ มีลายจุดสีขาว กระดูกและเส้นสีดำ ขอบใบสีเขียว ก้านใบสีดำ สามารถเลี้ยงนอกตู้หรือในตู้ก็ได้นะครับ เมื่อนำกระดาษทิชชู่ที่อยู่หน้าดินออก พบว่าบอนสีหุ้มทองต้นนี้มีหน่อต้นเล็กติดมาด้วยนะครับ ซึ่งเยี่ยมมากๆเลยนะครับ หากใครได้รับบอนสี ที่สั่งซื้อจากทางออนไลน์มาแล้ว ก็ให้พักน้องในร่มลำได ให้น้องเขาปรับสภาพก่อนนะครับ เพื่อนๆ สัก 2-3 วัน หรือหากใครมีตู้อบก็สามารถนำเข้าตู้อบได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ